ฮัลโหล สวัสดีครับผม Atompakon นะครับ วันนี้ครับก็มีน้องๆเนี่ยส่งข้อความมาหลังไมค์บอกว่า เฮ้ย พี่อะตอมทำสิ่งนี้ให้ดูหน่อย อะไรนะลูก Try to not laugh challenge แปลว่าอะไร ก็คือเป็น challenge กลั้นขำกลั้นหัวเราะนะครับ ก็จะมีวิดีโอมาให้ดูเป็นชุดๆ ดูแล้วก็อย่าหัวเราะอย่าขำ วันนี้มาดูคลิปกันนะ เราว่านอกจากจะไม่ขำแล้วเดี๋ยวเราจะไปด่าคลิปชาวบ้านเขาอีก เรามาเล่นกันครับวันนี้ แข่งกันแข่งกัน ใครจะกลั้นขำได้นานที่สุด อ่ะ มาครับมา ไปกันเลยครับ ขอหายใจแป๊บเนี่ย ทำไมต้องจริงจังขนาดนี้ด้วย ทำหน้าเบื่อโลกกัน Go
We make the strings
louder.
ออกมาจากวาย มาเป็นคลิปสั้นๆ ไป
Wake me up! Wake me up inside. Wake up! Wake me
Long dick like.
Release your
นั่นเราเอง
inhibitions. Feel the rain on your
dick.
No one else can feel it for.
Frog. Fuck. Frog. Fuck.
โอเค คือมันก็ไม่ได้ตลกขนาดนั้นนะใช่ไหม จะขี่หมูป่าหรือขี่มอเตอร์ไซค์ก็ต้องสวมหมวกกันน็อกค่ะคุณผู้ชม ไม่ work ไม่ชอบอันนี้ข้ามไป 1 2 3 ไป ไปเอาใหม่ 1 2 3 ไป อ๋อ น่ารัก น่ารักจังเลย แล้ว ธรรมดามากๆ โอ๊ยกูเสร็จอีตาแก่นี่ อีบ้า หยุด หยุดได้แล้ว เป็นอะไร พักผ่อนไหม น้ำดื่มไหมคะพักผ่อนก่อนเฮ้ยหนูโอเคไหมเฮ้ยลูก คุณพี่โอเคเปล่า เฮ้ยหนูต้องหายใจนะลูกอย่างนี้นะ พักก่อนพักก่อนพักหายใจก่อนโอ้ยอย่าดมอย่าดมอย่าดม แม่สาวน้อย เฮ้ยนี่เสียงนางเหรอ เฮ้ย No. เฮ้ยนั่นเสียงนางเหรอ อะไรอ่ะ อะไรอ่ะ
Oh mon Dieu, c'est quoi ça?
เฮ้ยนั่นเสียงหัวเราะนางเหรอ ฉันประทับใจ เฮ้ย ไม่ใช่มั้ง อ่ะจบแล้วฉันเสร็จตะแก่คนที่สามส่วนใหญ่มันก็ไม่ได้ตลกขนาดนั้นป้าหรือว่าเป็นที่ตัวฉันวะหรือฉันเป็นคนเลวฉันเป็นคนมองโลกในแง่ร้ายไปหมด <laughs> ไม่มีความดีเหลืออยู่เลย นี่ได้อยากรู้ว่าของเธอกั้นได้นานถึงตอนไหนคอมเมนต์บอกด้านล่างนะครับแล้วก็อยากให้เราดูวิดีโออันไหนหรือว่าอยากให้เราทำอะไรคอมเมนต์บอกด้านล่างเลยนะจ๊ะอย่าลืมกด thumbs up กด subscribe ตอนนี้ไปแล้วนะ bye bye วันนี้เรามาเล่นเกมกันเฮ้ยไม่น่ารักแน่ๆเลยเทงกิวิงกี้เทงกิวิงกี้เดฟซีเดฟซีพ่องสิ
เอ้ยอะไรจะบี้อะไรอ่ะ อ้าว มันลุกขึ้นมา ไปค่ะไปค่ะอย่าอยู่ค่ะไปไป